สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง โดยเฉพาะตามสถาบันการศึกษาต่างๆ เนี่ย มักจะมีเรื่องเล่าหรือตำนานประจำตึกประจำสถานที่อยู่เสมอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเก่าหรือมหาวิทยาลัย มักจะมีมุมลึกลับหรือเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานะคะ
ครับ วันนี้เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากชุดหนึ่งมา เป็นเรื่องจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่นครศรีธรรมราชครับ เกี่ยวกับอาคารเรียนรวมหนึ่ง และก็เอ่อตำนานที่เขาเรียกกันว่ายายแก่
อ๋อ เรื่องยายแก่อาคารรวมหนึ่ง นี่เคยได้ยินผ่านๆมาเหมือนกันค่ะ น่าสนใจมาก
ใช่ครับ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง รายละเอียดเป็นยังไงและทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงยังอยู่ ยังถูกเล่ากันอยู่ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย
ได้เลยค่ะ
เรื่องมันเริ่มที่ตัวพื้นที่ที่จะสร้างอาคารเรียนรวม หนึ่งเลยคือ เดิมทีเนี่ยตรงนั้นเป็นที่ดิน แล้วก็มีบ้านของหญิงชราคนหนึ่งอยู่ หรือที่ในเรื่องเล่าเรียกกันง่าย ๆ ว่ายายแหละครับ
ค่ะ
แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือ ตอนที่มหาวิทยาลัยจะเข้ามาใช้พื้นที่สร้างอาคาร ยายคนเนี้ยเอ่อแกไม่ยอมขายที่ดิน ไม่ยอมย้ายออก
อือหือ เกิดเป็นความขัดแย้งขึ้นมาว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ข้อมูลไม่ได้บอกละเอียดว่าคุยกันยังไง เจรจาแบบไหน แต่สุดท้ายคือที่ดินผืนนั้นก็ถูกเอาไปสร้างอาคารจนได้
ค่ะ
แล้วนี่แหละครับ จุดเริ่มของอาถรรพ์เลย ตามเรื่องเล่าคือยายแกคงจะโกรธมาก ผูกพันกับที่ตรงนั้นมาก ก็เลยเอ่อทิ้งคำสาปแช่งไว้
คำสาปเป็นเรื่องที่มักจะเจอในตำนานทำนองนี้นะคะ
ใช่ครับคำสาปเนี่ยเขาว่ากันว่า เนื้อหาประมาณว่า ใครก็ตามที่มาใช้ที่ดินผืนนี้ จะไม่มีวันได้ใช้มันอย่างมีความสุข คือใช้ประโยชน์จากมันได้ไม่เต็มที่ว่างั้นเถอะ
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับผม แล้วพออาคารสร้างเสร็จเนี่ย เรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้นตามคำร่ำลือจริง ๆ ข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ย มีคำบอกเล่าเยอะเลยครับ ที่เชื่อมโยงกับคำสาปนี้
มีอะไรบ้างคะที่เขาเล่าๆกันมา
อย่างแรกเลยก็คือ ตัวอาคารเนี่ยสร้างเสร็จนะ แต่ใช้งานได้ไม่เต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น คือมีปัญหาจุกจิกกวนใจตลอด
ปัญหาแบบไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างที่ระบุในข้อมูลชัดๆเลยนะ คือพวกคอมพิวเตอร์ในห้องแลบหรือตามจุดต่างๆ เนี่ย เออเขาว่ามันเสียบ่อยผิดปกติเลย
เสียบ่อยนี่คือยังไงคะ แบบเปิดไม่ติดหรือว่า
ใช่ครับ แบบเปิดไม่ติดบ้าง ข้อมูลหายบ้าง หรือบางทีเครื่องก็ดับไปเฉยๆ ทั้งที่เพิ่งซ่อมมาใหม่ๆ ก็มีนะครับ บางคนเล่าว่าเจอไฟล์งานสำคัญหายไปต่อหน้าต่อตาเลยก็มี แบบว่าน่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม หืม อันนี้น่าปวดหัวเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงาน
ไม่ใช่แค่นั้นครับ ระบบแอร์ปรับอากาศก็เป็นอีกอย่างที่พูดถึงบ่อยมากในข้อมูล บอกว่าทำงานผิดปกติ เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเปิดไม่ติดเป็นวันๆก็มี
อันนี้ก็ดูเป็นปัญหาทางเทคนิคทั่วไปหรือเปล่าคะ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
ตอนแรกก็คิดแบบนั้นครับ แต่ที่แปลกคือบางทีแอร์มันปล่อยลมเย็นจัดออกมาแบบผิดปกติเลย ทั้งที่ตั้งอุณหภูมิไว้สูงแล้ว คนอยู่ในห้องก็จะรู้สึกเย็นเยือกแปลกๆนะครับ
อ๋อ อันนี้เริ่มมีกลิ่นอายความลึกลับแล้วนะคะ ความเย็นยะเยือกนี่
ครับ แล้วก็มีเรื่องไฟตกไฟดับบ่อยในอาคารนี้ โดยเฉพาะบางโซน ซึ่งบางทีก็หาเหตุผลทางเทคนิคชัดๆ ไม่ได้อีกเหมือนกัน คนก็เลยเริ่มโยงปัญหาพวกนี้เข้ากับคำสาปของยาย
ค่ะ เข้าใจได้เลยค่ะ พอมีปัญหาซ้ำๆ หาคำตอบไม่ได้ ก็เริ่มมองหาคำอธิบายอื่น
แต่ที่พีคสุดที่น่ากลัวสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ถูกเน้นย้ำในเรื่องเล่ามากๆ คือเรื่องเสียงครับผม
เสียง เสียงอะไรคะ
มีคนไม่น้อยเลยครับที่อ้างว่าเคยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เป็นเสียงสะอื้นที่แบบโหยหวนเศร้าสร้อยมากๆ ดังมาจากแถวแถวๆอาคารรวมหนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะตอนกลางคืน หรือตอนที่ตึกเงียบ
โห อันนี้น่ากลัวจริงค่ะ เสียงร้องไห้ตอนกลางคืน
ๆ ใช่ครับ เสียงมันไม่ได้ดังตลอดนะ มาเป็นพักๆ เหมือนคนกำลังทุกข์ทรมานมากๆเนี่ยแหละครับ เขาโครงเรื่องกับรายละเอียดหลัก ๆ ที่เราได้มาจากข้อมูล ก็น่าสนใจนะครับว่าทำไมองค์ประกอบพวกนี้มันถึงมารวมกันเป็นเรื่องเล่าได้
อืม สิ่งที่น่าสนใจจากที่คุณเล่ามานะคะ คือองค์ประกอบต่างๆ เนี่ยมันสะท้อน pattern ที่คลาสสิกมากๆ ของตำนานพื้นบ้านหรือตำนานเมืองเลยค่ะ แต่ขณะเดียวกันมันก็ปรับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ได้อย่างดีเลย
pattern คลาสสิกยังไงล่ะครับอาจารย์
อย่างแรกเลยนะคะ คือความขัดแย้งที่เป็นแก่นกลางของเรื่อง ชัดเจนมากคือการปะทะกันระหว่างอดีต ตัวแทนคือยายแก่ เจ้าของที่เดิม กับปัจจุบัน หรืออนาคต ก็คือการพัฒนาการสร้างอาคารใหม่ของมหาวิทยาลัย มันแสดงถึงความตึงเครียดเวลาที่การเปลี่ยนแปลงเข้ามาแทนที่สิ่งเก่า ไม่ใช่แค่เรื่องที่ดินนะคะ แต่เป็นเรื่องความทรงจำวิถีชีวิตเดิมๆที่ถูกแทนที่ด้วย
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนคนเก่าปะทะสิ่งใหม่
ใช่ค่ะ และพอมีความขัดแย้งก็มาสู่ประเด็นที่ สอง คือคำสาป คำสาปในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ ตอนโกรธนะคะ แต่มันคือการแสดงการต่อต้านของคนที่ไม่ยอมแพ้ รู้สึกว่าตัวเองถูกลุกล้ำในเชิงสัญลักษณ์คำสาปเหนือประกาศว่า ถึงตัวจะสู้ไม่ได้ แต่เจตจำนงหรือคำพูดเนี่ยจะยังส่งผลกระทบต่อคนที่มาทีหลัง เป็นคำเตือนว่าอดีตยังคงมีอิทธิพลอยู่นะคะ
พอนึกถึงข้อมูลที่ว่ายายไม่ได้แค่โกรธ แต่ดูผูกพันกับที่ดินมาก คำสาปมันเลยอาจจะไม่ใช่แค่การทำลาย แต่เป็นการยึดเหนี่ยว ไม่ยอมปล่อยพื้นที่นั้นไปหรือเปล่าครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วมันก็เชื่อมกับจุดที่ สาม คือการเอาปรากฏการณ์ร่วมสมัย มาผูกกับเรื่องเหนือธรรมชาติ การที่ข้อมูลเจาะจงเรื่องคอมเสีย แอร์เสียเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลิฟต์ค้าง ประตูเปิดปิดเองแบบเรื่องผีสมัยก่อน แต่มันคือปัญหาที่คนยุคนี้เจอได้จริง ๆ ในออฟฟิศในมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่
การเลือกปัญหาทางเทคนิคพวกนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของอาถรรพ์ มันทำให้เรื่องเล่ามันเข้าถึงง่าย แล้วก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นสำหรับคนยุคดิจิตอล เพราะมันคือสิ่งที่เขาเจอในชีวิตประจำวัน แล้วเรื่องเล่าก็เข้ามาให้คำอธิบายที่เหนือธรรมชาติสำหรับปัญหาที่อาจจะดูธรรมดา แต่เกิดบ่อยจนน่ารำคาญ หรือหาสาเหตุทางเทคนิคไม่ได้ มันเปลี่ยนจากแค่อ๋อคอมเสีย เป็นคอมเสียเพราะอาถรรพ์ยายแก่หรือเปล่า มันเพิ่มมิติความลึกลับเข้าไปค่ะ
ที่อาจารย์พูดเรื่องเชื่อมโยงปัญหาปัจจุบันนี้น่าสนใจนะครับ แต่ตอนที่อาจารย์พูดถึงแอร์ที่ว่ามันเย็นจัดผิดปกติ ทั้งที่ตั้งอุณหภูมิสูงแล้วเนี่ย ตรงนี้มันดูเอ่อเจาะจงเป็นพิเศษ มันบอกอะไรเราได้อีกไหมครับ
นั่นเป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ การที่แอร์เย็นจัดผิดปกติ มันไม่ใช่แค่เสีย แต่มันสร้างบรรยากาศที่สอดคล้องกับเรื่องผี
อ๋อ บรรยากาศ
ใช่ค่ะ ความเย็นเยือกเนี่ย มันมักจะถูกเชื่อมโยงกับการปรากฏตัวของวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับอยู่แล้ว และรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้ละค่ะ ที่ทำให้เรื่องเล่ามีพลัง มันไม่ใช่แค่บอกว่าแอร์เสีย แต่บอกว่ามีความเย็นที่ผิดธรรมชาติ ซึ่งมันช่วยเสริมความรู้สึกขนลุก แล้วก็ตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่ปัญหาเทคนิคธรรมดานะ แต่เป็นผลจากอาถรรพ์ของยายตามโครงเรื่องที่วางไว้
เข้าใจเลยครับ ใช้ detail เล็กๆ มาสร้างบรรยากาศและความน่าเชื่อถือ แล้วเรื่องเสียงร้องไห้ล่ะครับ อันนี้ดูคลาสสิกมากๆของเรื่องผีเลย มันทำหน้าที่อะไรในตำนานนี้ครับ
เสียงร้องไห้โหยหวนตอนกลางคืน เป็นองค์ประกอบที่ทรงพลังมากค่ะ หนึ่งคือมันให้อารมณ์กับเรื่อง จากข้อมูลที่ว่าเสียงมันฟังดูโหยหวนเศร้าสร้อย มันไม่ได้บอกแค่ความน่ากลัว แต่สื่อถึงความทุกข์ ความเศร้า ความอาลัยอาวรณ์ของวิญญาณยาย มันทำให้ยายไม่ใช่แค่วิญญาณร้ายที่สาปแช่ง แต่เป็นดวงวิญญาณที่มีความรู้สึก ผูกพันและอาจจะยังเจ็บปวดกับการสูญเสียอยู่ค่ะ
ทำให้ตัวละครยายดูมีมิติมากขึ้น
ใช่ค่ะสองคือ เสียงที่ได้ยินตอนกลางคืน หรือในที่เปลี่ยว มันเล่นกับความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ ความมืด ความเงียบมันทำให้ประสาทสัมผัสเราตื่นตัว เสียงที่ไม่รู้ที่มาในตอนนั้น ย่อมทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย น่ากลัวได้ง่าย และ สาม คือ เสียงร้องไห้มันการยืนยันการมีอยู่ของยายในรูปวิญญาณ ถึงมองไม่เห็นตัว แต่เสียงคือหลักฐานว่ายังอยู่ ยังไม่ไปไหน ซึ่งก็ตรงกับแก่นเรื่องที่ว่ายายยังผูกพันกับที่ดินผืนนั้น
แสดงว่าทุกองค์ประกอบทั้งคำสาปปัญหาเทคนิค เสียงร้องไห้ มันทำงานด้วยกันหมดเลยนะครับ เพื่อสร้างเรื่องเล่าที่ทั้งน่ากลัว น่าเชื่อถือ และก็มีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าเรามองกว้างขึ้น เรื่องเล่าแบบอาถรรพ์ยายแก่นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของตำนานเมือง หรือตำนานประจำสถาบัน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในสังคมหรือในชุมชนนั้นๆ มากกว่าแค่เรื่องบันเทิงนะคะ
มีบทบาทอื่นด้วยล่ะครับ นอกจากความน่ากลัว
มีค่ะ อย่างที่พูดไปตอนต้น หน้าที่หนึ่งคือ อธิบายสิ่งผิดปกติหรือปัญหาเรื้อรังที่หาคำตอบชัดๆ ไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ หรือบางทีถึงมีคำตอบทางเทคนิค แต่การอธิบายด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติ มันกลับตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ หรือสร้างความหมายให้เหตุการณ์นั้นๆ ได้ดีกว่าสำหรับคนในชุมชน
เหมือนให้เหตุผลกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ อีกหน้าที่คือการบันทึกความทรงจำหรือประวัติศาสตร์ที่ไม่เป็นทางการของสถานที่ เรื่องของยายแก่อาจจะเป็นเสียงสะท้อนความขัดแย้งจริง ๆ ที่เคยเกิดตอนได้ที่ดินมา หรืออาจจะรวมเอาความทรงจำเกี่ยวกับคนเก่าๆหลายคนมาสร้างเป็นตัวละครยายแก่คนเดียว เพื่อให้จำง่ายเล่าต่อง่าย เป็นประวัติศาสตร์แบบมุขปาฐะนะคะ
อ๋อ น่าสนใจครับ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์อีกรูปแบบหนึ่ง
และหน้าที่ที่สำคัญไม่แพ้กันคือการสร้างอัตลักษณ์และความเป็นพวกเดียวกัน การที่นักศึกษาบุคลากรในมวลัยลักษณ์มีเรื่องยายแก่อาคารรวมหนึ่งเป็นเรื่องที่รู้กัน มันสร้างสายใยบางๆ เชื่อมเขาด้วยกัน การแชร์เรื่องความเชื่อ หรือแม้แต่ความกลัวร่วมกัน มันช่วยหล่อหลอมความเป็นชุมชนทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่นมากขึ้นค่ะ
ฟังดูแล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเรื่องทำนองนี้ถึงแพร่หลายแล้วก็อยู่ได้นานในสถาบันต่างๆ เพราะมันทำหน้าที่เยอะจริงๆ ทั้งอธิบาย บันทึกอดีต สร้างความรู้สึกร่วมกัน แล้วการที่เรื่องนี้เอาเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างคอมพิวเตอร์ แอร์เข้ามาเกี่ยว มันก็ช่วยเรื่องยังสดอยู่เสมอด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ นั่นเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ตำนานเมืองหลาย ๆ เรื่องยังอยู่รอด แล้วก็ปรับตัวไปตามยุคสมัยได้ การผสมแก่นเรื่องผีแบบดั้งเดิม อย่างคำสาปวิญญาณ เสียงลึกลับ เข้ากับรายละเอียดที่ร่วมสมัย พวกคอมแอร์ปัญหาเทคนิคยุคใหม่เนี่ยทำให้เรื่องเล่ามันยังเกี่ยวข้องหรือ relevant กับชีวิตคนปัจจุบัน คนฟังเชื่อมโยงกับปัญหาพวกนั้นได้ทันที เพราะอาจจะเจอเอง แต่ขณะเดียวกันมันก็ยังมีความลึกลับ น่ากลัวแบบคลาสสิกอยู่ครบ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากค่ะ
น่าคิดตามไปเหมือนกันนะครับว่าเอ่อในหลาย ๆ ที่ที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเก่า โรงเรียน หรือแถวบ้าน อาจจะมีเรื่องเล่าคล้าย ๆ กันนี้ซ่อนอยู่ เรื่องที่ผูกกับประวัติศาสตร์ ความขัดแย้ง หรือเหตุการณ์ในอดีตของที่นั่น มันเหมือนเงาสะท้อนของอดีตที่ไม่จางหาย ยังวนเวียนอยู่ในปัจจุบันผ่านเรื่องเล่าพวกนี้ ทำไมเรื่องพวกนี้มันถึงมีพลังดึงดูดใจ และก็ถูกเล่าต่อกันมาได้นานขนาดนี้นะครับ อาจจะเพราะมันตอบสนองอะไรบางอย่างในใจเราลึกๆก็ได้นะ
ค่ะ เป็นไปได้สูงเลยค่ะ
สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ตำนานยายแก่กับอาคารรวมหนึ่ง จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเรื่องนี้เป็นมากกว่าแค่เรื่องผีหลอก แต่คือภาพสะท้อนความเชื่อ ความพยายามจะเข้าใจสิ่งผิดปกติ เป็นนกลไกในการจำอดีต หรืออาจจะเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกผูกพัน ความตึงเครียด หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดที่อาจจะตกค้างอยู่ในจิตใต้สำนึกของชุมชน ที่มีต่อประวัติศาสตร์ของสถานที่นั้นๆ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อไปอีกว่า พื้นที่ทางกายภาพอย่างอาคารหรือที่ดิน มันสามารถเก็บหรือบันทึกร่องรอยอดีตไว้ได้จริงไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปพลังงาน ความทรงจำหรือเป็นแค่ฉากที่รอให้เรื่องเล่าเข้ามาเติมความหมายให้มัน แล้วในทางกลับกัน เรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้น หรือเลือกจะเชื่อ มันส่งผลต่อวิธีที่เรารับรู้ และมีประสบการณ์กับพื้นที่เหล่านั้นมากน้อยแค่ไหน เรื่องเล่าเปลี่ยนตึกธรรมดาให้กลายเป็นที่ที่มีอาถรรพ์ได้จริงหรือ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ
หรืออาจจะมองอีกมุมว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ ยังคงทรงพลังอยู่ได้ แม้ในยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปมากแล้ว หรือว่าลึกๆแล้ว มนุษย์เรายังต้องการคำอธิบายที่ให้ความหมายทางอารมณ์ หรือให้ความรู้สึกเชื่อมโยงกับอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือลึกลับกว่าตัวเองอยู่เสมอ แล้วพอตรรกะเหตุผลไปไม่ถึง ความเชื่อและตำนานก็เข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้นในใจเราได้อย่างไร นี่เป็นคำถามที่น่าจะยังอยู่กับเราไปอีกนานเลยนะคะ
ครับผม เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอบคุณข้อมูลและเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์ยายแก่ ณอาคารรวมหนึ่ง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่ทำให้เราได้มาสำรวจแง่มุมต่างๆของตำนานและความเชื่อกันนะครับ
ยินดีค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ